เพื่อนรักนะฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์วันนี้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจกองปราบตามคำเชิญครับเจ้าตัวเนี่ย เอาหลักฐาน นะของตัวเองที่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับทนายตั้มมาเนี่ยแล้วบอกว่า เชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยเขาเคยสร้างหลักฐานเท็จปลอมแปลงเอกสารก็เลยเอาส่วนเนี้ยที่ไม่ใช่คดีเจ๊อ้อยนะ
เออ
เอามาช่วยเสริมตำรวจ
อ๋อ เสริมน้ำหนัก
จะได้ทำให้สำนวนของเจ๊อ้อยมันแน่นหนาขึ้น
โอ
เหมือนค้ล้ายๆมี background ตัวละครอะไรอย่างเนี้ย
มีอะไรก็ขุดมาหมด
ถูกต้องครับ
อืม
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับวันนี้มาพบกับตำรวจตามคำเชิญ บอกว่าพฤติการของคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเนี่ยอ้างว่านะคุณอัจฉริยะบอกว่าทนายตั้มเนี่ยเขาเคยสร้างพยานหลักฐานเท็จ ปลอมเอกสารราชการยืมมืออัยการและศาลฟ้องร้องตนจนศาลพิสูจน์และยืนยันแล้วว่าเอกสารถูกปลอมแปลงขึ้นมาจริงๆแล้วก็ยกฟ้องไป ทนายตั้มมีพฤติกรรมแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งส่วนมากเกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด ก็คือพื้นที่บ้านเกิดทนายตั้ม
อา
สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีราชบุรีแถวนี้นะครับ บอกว่านอกจากนี้ยังสร้างพยานหลักฐานเท็จและฟ้องร้องตนอีกหลายคดีแต่ศาลยกฟ้องเช่นกัน ซึ่งการให้ปากคำวันนี้จะทำให้เห็นถึงนิสัยของทนายตั้มในช่วงที่ผ่านมา
อ้อ
บอกว่าประเด็นเหล่านี้เป็นสาระสำคัญในการประกอบสำนวนของคดีเจ๊อ้อยจตุพรเลิศอุบลซึ่งจะทำให้สำนวนแน่นขึ้นวันนี้นำพยานหลักฐานของบุคคลที่เกี่ยวข้องในการโยกย้ายทรัพย์สินของทนายตั้มกว่าสามร้อยล้านเอาแนบมาด้วยและรู้ว่าทรัพย์สินเหล่านี้อยู่ที่ใครบ้างเบื้องต้นมีสี่คนนะครับคนแรกบอกว่าเป็นน้องสาว ที่ดูแลการเงินให้ทนายตั้มตลอด
อืม
อีกคนเป็นน้องชายที่พัวพันกับเว็บพนันตนเชื่อว่าเงินส่วนหนึ่งทนายตั้มนำไปลงทุนกับเว็บพนันด้วย และอีกสองคนมีหน้าที่เอาเงินไปซ่อนบอกอันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครลองฟังคุณอัจฉริยะ
ก็คือน้องสาวเขาเนี่ยจะเป็นคนดูแลด้านการเงินให้ตั้มอยู่ตลอดเวลานะส่วนน้องชายเขาอีกคนเนี่ยก็พัวพันกับเว็บพนันนะแล้วก็เชื่อว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเงินที่ตั้มเนี่ยเอาไปลงทุนในเว็บพนันนะครับ อีกสองคนก็เป็นเครือญาติเขาเหมือนกัน แต่ขอขอไม่เอ่ย ก็เป็นหน้าที่คือในการรับเงินในการเอาไปเอาไปซ่อน ใช่ เงินที่เอาไปซ่อนเขาจะคือตั้มเนี่ยจะไม่ไว้ไว้ใจคนนอก จะไว้ใจเฉพาะเครือญาติเท่านั้นเองนะครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าตำรวจเชิญมาก็น่าจะยอมมานะครับเพราะไม่มีใครอยากเป็นผู้ต้องหาน่าจะอยากมาเป็นพยานมากกว่าก็แนบข้อมูลไปให้ตำรวจไป
อืม
กลุ่มนี้ยืนยันได้นะครับว่าเกี่ยวข้องเรื่องการเงินจริงๆยังไม่เคยเห็นตำรวจเรียกเข้ามาให้ข้อมูลเพราะบอกว่าทั้งหมดเป็นสาระสำคัญที่จะส่งมอบให้พนักงานสอบสวนในการออกหมายจับเพิ่ม สองสาม คนซึ่งจะเพิ่มความผิดฐานซ่องโจรเข้าไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดเป็นซ่องโจรขึ้นมาก็จะเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้ครับ
การจะออกหมายจับเพิ่มเนี่ยนะครับอีกสองสามรายเนี่ย มันจะทำให้นำไปสู่ถึงข้อหาเพิ่มเติมก็คือร่วมกันเป็นอั้งยี่แล้วก็ร่วมกันเป็นซ่องโจรเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้พอจับเพิ่มอีกสองคนก็จะเข้าอั้งยี่ซ่องโจรซึ่งเป็นคดีอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้แล้วต่อให้ศาลหยุดจะเจรจาไงก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นอาญาแผ่นดินแล้วนะครับ
โปเกียนสองคนน่ะโปเกียนสองคนนี่ยังอยู่ในราชการป่ะ
เขาบอกเป็นผู้พัน อยู่น่าจะเป็นทหารอากาศ
พอถามคุณอัจฉริยะฮะว่าเอ๊ะมีเวลาจะเข้าไปเยี่ยมทนายตั้มไหม
โอ้โห
อ้าวก็คุณสงบศึกกันไปแล้วนี่ใช่ไหมจับไม้จับมือกัน
อ่า นี่สงบกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ <laughs> คุณอัจฉริยะบอกว่าตนไม่เข้าไปอ่ะเพราะทนายตั้มเขาอยู่ดีกินดี
อืม อ๋อนี่ฮะคือวันนั้นบอกที่สงบกันนะเป็นเรื่องเคลียร์คดี
นี่ ของส่วนตัวระหว่างคุณอัจฉริยะกับทนายตั้ม
อ่าส่วนตัว ที่หมิ่นประมาทกันไปมา
แต่นี่คดีคนอื่น
แต่นี่ก็คืออ่ามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจก็มา
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ